ช่อง Tam Jai To Day บทที่หกร้อยแปดสิบเอ็ดอย่าปล่อยให้มีอะไรผิดพลาด หนึ่งเดือนถัดมาจงอ๋องจัดการพิธีศพของฮ่องเติ้งก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นจึงรับราชกิจในราชสำนักจัดการฎีกาที่ค้างค้างอยู่ในพระราชวัง ปัง เสียงต่อสู้กันดังขึ้นบนหลังคา ลู่อี้เดินเข้ามาจากด้านนอกเห็นจงอ๋องกำลังตรวจทานฎีกาอยู่จึงเอ่ยว่านี่เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว นับจากวันที่ฮ่องเติ้งก่อนถูกฝังนี่เป็นนักฆ่ากลุ่มที่สิบห้าแล้ว นักฆ่าสิบห้ากลุ่มลอบวางยาพิษสิบสองครั้งอีกฝ่ายยังไม่ตัดใจยอมแพ้จริงๆลู่อี้นั่งลงตรงข้ามเขาอีกสามวันท่านก็จะขึ้นครองราชย์แล้วสามวันนี้สำคัญที่สุด ดังนั้นท่านต้องระวังให้มาก มีท่านมาดูแลที่นี่ข้าก็วางใจมากแล้ว อย่าได้ประเมินค่าสูงเกินไปนักลู่อี้เอ่ยนิ่งๆบางครั้งข้าก็เคยทำผิดพลาดเช่นกัน หลังจากข้าขึ้นครองราชย์แล้ว ลูกชายท่านก็ควรกลับมาที่นี่ในราชสำนักนี้ต้องกำจัดบางคนออกไปย่อมต้องมีตำแหน่งว่างมากมายเรียกลูกชายกับน้องชายฮูหยินของท่านกลับมาเถอะ รอท่านขึ้นครองราชย์แล้วค่อยว่ากัน ฟังจากน้ำเสียงของท่านแล้วราวกับไม่แน่ใจว่าข้าจะได้ครองบัลลังก์นี้ ยังไม่ถึงช่วงสุดท้ายผู้ใดล้วนผ่อนคลายไม่ได้ ลู่อี้เอ่ยข้ารู้สึกว่าการแสดงดีๆฉากนี้คงไม่สิ้นสุดเร็วนัก สามวันต่อมาพิธีขึ้นครองราชย์มีการจัดขึ้นตามกำหนด กรมพิธีการรับผิดชอบการดำเนินงานทั้งหมด ลู่อี้เห็นฉีเซียวเดินผ่านมาจึงร้องเรียกเขาเอาไว้ใต้เท้าฉี ฉีเซียวหยุดฝีเท้าลง ใต้เท้าลู่ วันนี้ข้าคงต้องรบกวนใต้เท้าฉีสังเกตคนรอบๆหน่อยแล้ว โดยเฉพาะเซวีนอ๋องจะต้องจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิด ใต้เท้าลู่วางใจเรื่องฮ่องเติ้งใหม่ถือเป็นการตกลงที่สิ้นสุดแล้วข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดทำลายพิธีการอย่างแน่นอน เมื่อฮ่องเติ้งใหม่ขึ้นครองราชย์เขาต้องนำขุนนางบุญบูทั้งหมดของราชวงศ์คำนับฟ้าดินและหอสักการบรรพชนลู่อี้และขุนนางคนอื่นๆคุกเข่าลงฟังเสนาบดีกรมพิธีการกล่าวคำสรรเสริญ ภายในอากาศกลิ่นหนึ่งคลุ้งขึ้นมาดึงความสนใจจากลู่อี้ เขาลอบเงยหน้าขึ้นมองคนสนิทของตนซึ่งอยู่ไม่ไกล คนสนิทเห็นสัญญาณจากเขาจึงรีบนำคนไปตรวจสอบบริเวณรอบๆทันที ทันทีที่พิธีเริ่มขึ้นย่อมไม่อาจขัดจังหวะได้ลู่อี้ไม่มีวิธีตระเตรียมกับผู้ใต้บังคับบัญชาของตนทำได้เพียงปล่อยให้พวกเขาตรวจสอบเองโชคดีที่ลูกน้องของเขาไม่ได้โง่เขลา พวกเขารู้ว่ามีปัญหาบางอย่างผ่านการสบตาจึงค่อยๆตรวจสอบไปทีละอย่าง นายท่านเซี่ยดูจากสายตาสื่อความหมายของใต้เท้าลู่แล้วที่นี่มีปัญหา พวกเราจะตรวจสอบอย่างไร พวกเจ้าไม่ได้กลิ่นแปลกๆหรือ ไม่นะขอรับ ไม่เสี่ยคุณสูดกลิ่นในอากาศดูมีกลิ่นแปลกๆจริง กลิ่นนั้นมาจากแท่นพิธี เช่นนั้นจะทำอย่างไรดีพิธีเริ่มขึ้นแล้วไม่อาจล้มเลิกกลางคันหากมีปัญหาจริงๆฝ่าบาทอยู่ใกล้แท่นพิธีนั้นที่สุด เช่นนั้นก็อันตรายอย่างยิ่งแล้ว กลิ่นนี้คงเป็นกลิ่นของกำมะถันบนแท่นพิธีนี้มีเพียงตำแหน่งเดียวที่ใหญ่พอจะซ่อนกำมะถันจำนวนมากเอาไว้ได้นอกจากกำมะถันแล้วย่อมต้องมีสิ่งที่ใช้จุดไม่เช่นนั้นจะระเบิดได้ไม่ทันเวลาพวกเจ้าแยกกันตรวจสอบจะต้องควบคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ ขอรับ เซี่ยคุณมองไปทางเซวีนอ๋อง เขาดูไม่แตกต่างจากขุนนางคนอื่นๆนักราวกับยอมรับในชะตากรรมนี้แล้ว อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายต่อสู้เพื่อราชบัลลังก์มานานเพียงนี้จะยอมแพ้ไปอย่างง่ายดายได้อย่างไร นายท่านเซี่ยมีบางอย่างผิดปกติที่นี่เงียบเกินไปแล้วขอรับ ไม่ผิดเงียบเกินไปแล้วจริงๆระวังถูกซุ่มโจมตีพวกเจ้ารีบแยกกันตรวจสอบประเดี๋ยวนี้ หาว่ายังมีอันตรายใดซ่อนเร้นอยู่อีก นายท่านเซี่ยข้าพบช่องทางลับที่นี่เกรงว่า ในตอนนี้เองเสียงของลู่อี้ก็ขัดเสนาบดีกรมพิธีการที่กำลังอ่านคำกล่าวสรรเสริญขึ้นมา ระวัง ลู่อี้พุ่งเข้าไปหาจงอ๋องพาจงอ๋องกลิ้งออกไปไกล ตูม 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 เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวขึ้น พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างแรง กรีด หลังจากนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นมาหลายครั้งติดกันผู้คนที่อยู่ใกล้แท่นพิธีนั้นถูกแรงระเบิดกระแทกจนปลิวออกไปไกล เซวินอ๋องมองภาพจงอ๋องหลบระเบิดที่โดนเข้าอาจถึงตายลูกนั้นด้วยสีหน้าไม่น่าดูชม เขาเหลือบมองขุนนางที่อยู่ในกลุ่มคน บัดซบ เสียคุณกล่าวรีบคุ้มครองฝ่าบาทออกจากที่นี่ประเดี๋ยวนี้ เหล่าขุนนางบุญบูล้วนตื่นตกใจหวาดกลัวระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ลู่อี้พยุงลู่เซวินไว้แล้วเอ่ยไป คิดจะไปหรือไม่ได้ง่ายดายเพียงนั้นกระมังแม่ทัพเฉินคุณหัวเราะเย้ยหยันจงโหดเหี้ยมทารุณคนเช่นนี้มีสิทธิ์อะไรมาปกครองบ้านเมือง แทนที่จะปล่อยให้เขาขึ้นครองบัลลังก์และทำให้ราษฎรทุกข์ร้อนไม่สู้ผดุงคุณธรรมแทนฟ้าเสียบัดนี้ดีกว่า จงอ๋องก็ไม่ใช่พวกกินพืชเช่นกัน วันนี้ขึ้นครองบัลลังก์ เดิมทีก็ตเตรียมกายไว้พร้อมสรรพแล้วข้างกายล้วนเต็มไปด้วยยอดฝีมือ จงอ๋องเอ่ยด้วยท่าทีสงบเฉินคุณตอนที่เราอยู่ชายแดนมีคนใช้อุบายต่างๆนานาเกรงว่าคนผู้นั้นจะเป็นเจ้ากระมัง ในสนามรบเฉินคุณเป็นหนึ่งในรองผู้บัญชาการ ไม่ผิดเป็นข้าที่เตรียมการ ผลสุดท้ายเจ้าก็ยังไม่ตายเฉินคุณทำผิดแล้วไม่แก้ตัวการระเบิดเมื่อครู่นี้เดิมทีควรโดนจงอ๋องผลที่ได้คือจงอ๋องกลับหลบได้อย่างหวุดหวิด ด้วยฝีมือของจงอ๋องของเพียงไม่ถูกผู้อื่นมัดเอาไว้เพียงปกป้องตนเองในช่วงเวลาคับขันย่อมไม่มีปัญหา ตูมเกิดการระเบิดขึ้นอีกครั้ง ขุนนางบุญบูต่างร้องเสียงดังลั่น ทุกคนหันกลับไปมองเห็นเพียงคนของเฉินคุนควบคุมตัวขุนนางเหล่านั้นเอาไว้ขณะที่ฉีเซียวและคนของเขาเผชิญหน้าอย่างไม่เกรงกลัว เฉินคุนระเบิดเมื่อครู่นี้หากทำสำเร็จในครั้งเดียววันนี้พวกเราย่อมพ่ายแพ้แล้วทว่าเจ้าโชคไม่ดีนัก ข้าจะทำให้เจ้าอยู่ไม่สู้ตายจงอ๋องยิ้มเยาะจับเขาข้าต้องการให้จับเป็นการต่อสู้ครั้งนี้ไม่เป็นไปอย่างที่คิด เฉินคุนถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้ว คนของเฉินคุนก็ถูกควบคุมตัวไว้แล้วเช่นกัน พวกเขาพบระเบิดมากมายอยู่ที่นี่ อีกทั้งยังพบกองกำลังที่ซ่อนตัวอยู่เป็นจำนวนมาก ลู่อี้และจงอ๋องเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างที่อาจเกิดขึ้นได้พวกเขาตรวจสอบแท่นพิธีล่วงหน้าก่อนหน้านี้ของเหล่านั้นเดิมทีควรถูกซ่อนไว้ในช่องทางลับทว่าหลังจากมีคนตรวจสอบแล้วพวกเขาจึงล่อฝังไว้ใกล้ๆแท่นพิธี ความวุ่นวายโกลาหลทำให้พวกเขาพลาดโอกาส อย่างไรก็ตามพิธีขึ้นครองราชย์ไม่อาจหยุดกลางคันยังคงต้องดำเนินต่อไป พิธีต่อจากนี้ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นอีก หลังจากจบพิธีจงอ๋องก็กลายเป็นฮ่องเต้ใหม่อย่างเป็นทางการ เฉินคุนยืนกรานว่าตนเองไม่พอใจฝ่าบาทจึงคิดทำลายพิธี ฉีเซียวเอ่ยเขาปากแข็งทีเดียว อย่างไรก็ไม่ยินยอมเปิดโปงเรื่องเซวีนอ๋องออกมา เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเซวีนอ๋องหรือไม่ พวกเราทุกคนล้วนรู้ดีแก่ใจเพียงแต่เฉินคุนไม่ยอมเปิดปากพวกเราก็หาหลักฐานมาไม่ได้ไร้หนทางที่จะจัดการเซวีนอ๋อง ไม่รีบร้อนเซวีนอ๋องอยากเล่นพวกเราค่อยๆเล่นเป็นเพื่อนเขาก็พอแล้วฟ่านหยวนซีเอ่ยอย่างสุขุมวันนี้ไม่ต้องไปไหน ขุนนางที่รักทั้งสองท่านอยู่เป็นเพื่อนเจิน ดื่มสุราสักสองสามจอกเถิด ลู่อี้และฉีเซียวมองหน้ากัน เกรงว่าใต้เท้าฉีจะไม่ว่างลู่อี้เอ่ยหน่วยลับของเขารับรองคนของเฉินคุนต่อไปไม่ไหวแล้วหน่วยลับจำเป็นต้องไต่สวนพวกเขาทั้งคืนผู้ที่ควรได้รับบทลงโทษก็ลงโทษผู้ที่ควรตายก็ตัดสินประหารชีวิต เช่นนั้นเจ้ารั้งอยู่กับเจิน กระหม่อมก็ไม่ว่างเช่นกันลู่อี้ลุกขึ้นยืนใต้เท้าหลายท่านได้รับบาดเจ็บอีกทั้งใต้เท้าเหล่านั้นไม่อาจจัดการงานราชการได้กระหม่อมที่เป็นอัครมหาบดีที่แต่งตั้งใหม่ย่อมต้องหาคนมาเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างเว้นไว้ เจ้าที่เป็นอัครมหาบดีใหม่ยุ่งกว่าเราอีกหรือ ฟ่านหยวนซีไม่พอใจนอกจากนี้ใต้เท้าฉีข้าจะมอบหน้าที่ให้เจ้าดูแลองครักษ์แห่งวังหลวงด้วย ฝ่าบาทกระหม่อมมีเพียงหน่วยลับก็พอแล้วฉีเซียวปฏิเสธ เช่นนั้นเราจะมอบบรรดาศักดิ์ให้เจ้า ในเมื่อครั้งนี้เจ้าทำความชอบใหญ่หลวงเราจะมอบบรรดาศักดิ์ปอหนึ่งจะเหวียให้เจ้าฟ่านหยวนซีกล่าว หนึ่งปอคือหนึ่งในบรรดาศักดิ์ห้าขั้นอันได้แก่อ๋องกงโหปอจือนานบรรดาศักดิ์ปอน่าจะเทียบเคียงได้กับตำแหน่งพระยาของไทย ช่อง Tam Jai To Day บทที่หกร้อยแปดสิบสอง เลื่อนขั้นอีกครั้งแล้ว มู่ซือวิอ่านจดหมายแล้วหันไปเอ่ยกับลู่จืออวินที่อยู่ข้างๆพวกเราคงต้องกลับเมืองหลวงสักเที่ยว เหตุใดหรือเจ้าคะลู่จืออวินวางพู่กันในมือลงหรือว่าเมืองหลวงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว ฮ่องเต้งใหม่ขึ้นครองราชย์นับว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ท่านพ่อเจ้าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอัครมหาบดีนับว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ ท่านพ่อเลื่อนตำแหน่งแล้วหรือเจ้าคะลู่จืออวินประหลาดใจนี่เลื่อนขั้นเร็วเกินไปหรือไม่ เขาเป็นมือขวาของฮ่องเติ้งใหม่หนึ่งคนบรรลุเซียนไก่กับสุนัขจึงได้ขึ้นสวรรค์ไปด้วย ย่อมได้รับประโยชน์จากความรุ่งโรจน์ของฮ่องเติ้งใหม่เช่นกัน นี่เป็นเหตุผลว่าเหตุใดขุนนางทั้งบูบุญต่างจับจ้องการแย่งชิงบัลลังก์ขององค์ชาย เพราะหากเดิมพันได้ถูกต้องแสดงความสามารถเพียงครั้งเดียวทุกคนก็ต้องตะลึงงันเพียงแต่ ในนิยายต้นฉบับเซวีนอ๋องกลายมาเป็นฮ่องเติ้งใหม่บัดนี้เส้นเรื่องกลับพลิกโผออกไปคนละโลกแล้วไม่รู้ว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร ไม่ว่าอย่างไรก็ตามการที่เซวีนอ๋องไม่ได้ดำเนินตามไปตามเส้นเรื่องเดิมสำหรับสกุลลู่แล้วนับว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยก็ดีสำหรับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางหากเซวีนอ๋องขึ้นครองบัลลังก์เขาจะต้องบังคับเสี่ยวอวินเอ๋อให้แต่งงานด้วยเป็นแน่เว้นเสียแต่ว่าลู่อี้จะแกร่งเพียงพอที่จะต่อต้านคนทั้งราชสำนักด้วยการค้านเซวีนอ๋องหัวชนฝาย่อมไม่ให้ผลลัพธ์ที่ดีอะไร หากพวกเราไปจากที่นี่แล้ว กิจการเรือจะทำอย่างไรเจ้ากะ มีช่างใหญ่สองสามคนที่พอรับผิดชอบดูแลได้มู่ซือวิเอ่ยอีกอย่างเราเพียงแค่กลับไปชั่วคราวเท่านั้น อีกสักระยะก็ยังคงต้องกลับมา เช่นนั้นข้าก็จะกลับไปกับท่านแม่ พี่ชายเจ้าคงกำลังกลับมาเมืองหลวงเช่นกันมู่ซือวิเอ่ยฮ่องเติ้งใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ พี่ชายเจ้าและท่านน้าเจ้าย่อมถูกส่งตัวกลับมา นอกจากนั้นสองปีมานี้ความสำเร็จในการรับราชการของพี่ชายเจ้าไม่เลวเลย เขาเองก็คงได้เลื่อนขั้น สกุลลู่กำลังรุ่งโรจน์ ทว่าไม่รู้ว่าจะคงอยู่เช่นนี้ได้อีกนานเพียงใด นางเชื่อมาโดยตลอดว่าความรุ่งเรืองไม่ใช่ว่าไม่มีวันถดถอยการโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเช่นนี้ไม่ปลอดภัยเท่าใดนัก ครึ่งเดือนต่อมามู่ซือวิกลับมายังเมืองหลวงพร้อมลูกๆและคนสนิท เมื่อพวกนางกลับมาถึงบ้านลู่อี้ไม่อยู่เป็นพ่อบ้านที่ออกมาต้อนรับพวกนางที่หน้าประตู พ่อบ้านเชิญฮูหยินรอมาทานมื้อค่ำเสียหน่อยมู่ซือวิเอ่ย ขอรับ ซูจือหลิวมาถึงจวนอัครเสนาบดีพร้อมกับท้องโยโย่ของนาง เดิมทีฮ่องเติ้งใหม่ต้องการพระราชทานจวนหลังใหม่ให้ลู่อี้ทว่าลู่อี้ปฏิเสธเขาขอเปลี่ยนเป็นป้ายจวนที่เขียนโดยลายพระหัตถ์ของฮ่องเติ้งใหม่แทนไม่ยินยอมย้ายออกไป ท้องของเจ้ามู่ซือวิมองท้องของซูจือหลิวกี่เดือนแล้ว หกเดือนแล้ว ในจดหมายเจ้าไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้มาก่อน หนึ่งข้าไม่อยากทำให้ท่านวอกแวกสองข้าอยากทำให้ท่านประหลาดใจซูจือหลิวนั่งลงข้างมู่ซือวี่เรื่องที่ท่านกลับมา ท่านได้บอกใต้เท้าลู่ล่วงหน้าแล้วหรือไม่ ข้าไม่ได้บอกเขามู่ซือวี่เอ่ยข้ารู้ว่าเขายุ่งจึงไม่อยากให้เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้รบกวนอีกอย่างก็เหมือนเจ้า ข้าอยากให้เขาประหลาดใจ ลู่จืออวินเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินเข้ามา นางคำนับแล้วกล่าวทักทายซูจือหลิวถ้าเห็นข้อความนี้จากที่อื่นโปรดกลับมาเยี่ยมเราบ้างนะไอรีนโนเวลขอบคุณจ้า มือหนึ่งของนางจูงลู่จือชิง อีกมือหนึ่งจูงลู่เฉาจิง ซูจือหลิวมองเด็กน้อยหน้าตางดงามทั้งสามคนด้วยสายตารักใคร่เอ็นดู ทั่วทั้งเมืองหลวงนี้ท่านคงเป็นผู้ให้กำเนิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เด็กเหล่านี้ล้วนหน้าตาน่ารักน่าชัง นี่ผ่านไปนานเท่าใดแกมิทันไรเช้าจิงก็โตถึงเพียงนี้แล้ว เขาใกล้สามขวบแล้วมู่ซือวิเอ่ยท่านพ่อของเขาไปอยู่ที่อาณาจักรเหลียงเป็นเวลาถึงสองปี นั่นสินะซูจือหลิวเอ่ยยังมีอีกเรื่องที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ มีอะไรหรือ เซวินหวังเฟยตายแล้วซูจือหลิวเอ่ยนี่ก็ใกล้จะถึงงานศพนางเต็มทีท่านกลับมาจังหวะไม่ดีเลยถึงตอนนั้นย่อมเลี่ยงไม่ได้คงต้องไปร่วมงานสักเที่ยว มู่ซือวินึกถึงหยางอีเหรินแล้วจึงเอ่ยว่าสกุลหยางไม่มีประโยชน์อีกต่อไป การมีอยู่ของนางจะทำให้บางคนรู้สึกไม่สบายใจเปล่าๆไม่เอ่ยถึงเรื่องเหล่านี้แล้วถึงตอนนั้นเพียงแค่ไปสักเที่ยวก็พอ มู่ซือวิไม่ได้แจ้งลู่อี้ล่วงหน้า ทว่าบ่าวรับใช้ในจวนย่อมแจ้งเขาลู่อี้กลับมาเร็วขึ้น อีกทั้งยังคว้าลู่เซวีนติดสอยห้อยตามมาด้วยทุกคนจึงทานอาหารฉลองการกลับมาพบกัน น้องสะใภ้ปิดข้าได้มิชิดนักมู่ซือวีรินน้ำให้ซูจือหลิวจนข้ากลับมาบ้านถึงได้รู้ว่านางตั้งครรภ์แล้ว ลู่เซวีนคว้ามือซูจือหลิวไปกุมพร้อมทั้งยิ้มน้อยๆทุกครั้งล้วนเป็นพี่สะใภ้ทำให้พวกเราตกใจยากนักที่จะทำให้ท่านตกใจสักครั้งอย่าได้คิดเล็กคิดน้อยเลย อาหารมื้อนี้ไม่เพียงแต่เป็นการต้อนรับการกลับมาพบหน้ากัน แต่ยังเป็นอาหารเฉลิมฉลองด้วยลู่อี้เอ่ยพี่เซี่ยตัดสินใจรับตำแหน่งผู้บัญชาการองครักษ์วังหลวงแล้ว มู่ซือวิหันไปมองเซี่ยคุณพี่ใหญ่เซี่ยท่านไม่ได้รำคาญแวดวงขุนนางหรือเหตุใดครานี้รับปากได้เล่า เซี่ยคุณเอ่ยนิ่งๆข้าไม่ชอบขุนนางนั่นเป็นเพราะฮ่องเต้ไม่ได้เรื่องได้ราว บัดนี้เปลี่ยนฝ่าบาทแล้ว อีกอย่างยังมีขุนนางอย่างใต้เท้าลูกข้าสามารถลองเชื่อใจดูสักครั้งได้หากข้าผิดหวังข้าก็จะท่องเที่ยวไปทั่วใต้หล้าพร้อมกับภรรยาและลูกไม่สนใจเรื่องเลวร้ายเหล่านี้อีก พูดง่ายทำยากมู่ซือวิเอ่ยบางเส้นทางหากได้เดินไปแล้วก็ไม่อาจหลุดพ้นไปได้โดยง่าย ท่านคิดทบทวนให้ถี่ถ้วนเถิด ข้าใคร่ครวญดีแล้วเซี่ยคุณหันไปมองอันอวีที่อยู่ข้างๆข้าก็อยากมอบบรรดาศักดิ์ก้ามิ่งให้ฮูหยินข้าเช่นกัน อีกทั้งยังอยากให้ลูกชายข้าได้เริ่มต้นในสถานะที่สูงขึ้นอีกหน่อย นี่ถึงจะเป็นความตั้งใจแท้จริงของท่านกระมัง มู่ซือวิยิ้มจะกล่าวอย่างไรก็ยังเป็นไปเพื่อฮูหยินเซี่ย อันอวีขัดเขินขึ้นมาสามีจะทำอะไรข้าล้วนสนับสนุนไม่ว่าเขาจะเป็นขุนนางก็ดีเป็นคนทั่วไปก็ดี ข้าจะติดตามเขาไปเสมอ มู่ซือวิกลับมาแล้วยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่นางต้องจัดการ เช่นบัญชีของเรือนกลุ่นฝันและเรื่องเล็กๆน้อยๆของเรือนพักผ่อนบนภูเขานางต้องใช้เวลาจัดการมากถึงสิบกว่าวัน ระหว่างนี้ยังไปที่จวนเซวีนอ๋องมาเที่ยวหนึ่งเพื่อเข้าร่วมงานศพของเซวีนหวางเฟยอย่างหยางอีเหรินนับตั้งแต่นั้นมาตำแหน่งเซวีนหวางเฟยก็ว่างอีกครั้ง ครั้งที่ไปเข้าร่วมงานศพ นางได้เห็นเจ้าอวินซวงอนุของเซวีนอ๋องที่กำกับดูแลทั้งงานอีกทั้งยังได้เห็นบุตรชายของเจ้าอวินซวงแล้ว มู่ซือวี่ยังคงจดจำเนื้อเรื่องของนิยายต้นฉบับได้บางส่วนในนิยายต้นฉบับนั้นเจ้าอวินซวงเป็นนางเอกของเรื่องเพื่อนางเอกผู้นี้แล้ว พระเอกของเรื่องทำแม้กระทั่งละเลยลูกสาวแก้วตาดวงใจของนาง ท้ายที่สุดยังปล่อยให้ลูกสาวนางตายอย่างน่าเวทนาถึงแม้มู่ซือวิจะรู้ว่าตัวร้ายหญิงในนิยายต้นฉบับนิสัยห่างไกลจากลูกสาวแก้วตาดวงใจของนางยิ่งแต่เมื่อได้เห็นเจ้าอวินซวงในจวนเซวีนอ๋องนางยังคงอดมองอีกฝ่ายหลายๆรอบไม่ได้ เจ้าอวินซวงมีใบหน้าประณีตงดงามทั้งยังจัดการเรื่องราวได้อย่างเป็นระบบระเบียบนางดูเหมือนเซวีนหวังเฟยยิ่งกว่าหยางอีเหรินเสียอีก อันที่จริงหากไม่นับสถานะของนางแล้วนางเอกเช่นนี้ค่อนข้างเหมาะสมทีเดียวน่าเสียดายที่พระเอกดูแตกต่างไปจากนิยายต้นฉบับเสียแล้ว ตลอดทั้งงานศพเซวีนอ๋องแสดงท่าทีเศร้าโศกใจอย่างยิ่งราวกับว่าเซวีนหวังเฟยผู้จากไปเป็นคนที่เขารักจริงๆเขาดูเป็นผู้ที่ยึดมั่นในความรักเป็นหนักหนาทำให้จิตใจของคุณหนูสกุลผู้สูงศักดิ์หลายคนในที่แห่งนี้สั่นไหวไปตามๆกัน อย่างไรก็ตามมู่ซือวิมองแววตาของเซวีนอ๋องออกนางรู้ว่านี่เป็นเพียงการแสดงที่ต้องการให้ผู้อื่นเห็นว่าตนร้องไห้ทว่านักแสดงไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับฉากนั้นมากนัก สายตาของเขาหยุดอยู่ที่เสี่ยวอวินเอ๋อการยึดมั่นหมกมุ่นของเขาทำให้นางรู้สึกได้ถึงอันตราย ทว่ามู่ซือวิย่อมไม่ยินดีแต่งเสี่ยวอวินเอ๋อออกไปให้ผู้ใดง่ายๆนางจึงทำได้เพียงหาคนมาคุ้มครองลูกสาวให้มากขึ้นเพื่อป้องกันกลอุบายทุกรูปแบบ ท่านแม่ท่านคิดอะไรอยู่หรือลู่จืออวินโบกมือไปมาเบื้องหน้ามู่ซือวี่ ข้ากำลังคิดว่ามู่ซือวี่มองบุตรสาวเมื่อใดว่าที่ลูกเขยของข้าจะปรากฏตัวสักที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ